ครับเพื่อนๆครับเอ่อรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นี่มันจะ มีเศษสกปรกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดรูตรงนี้นะครับเราจะใช้ ที่เราใช้ไม้จิ้มฟันนะครับเราก็จะเอาไม้จิ้มฟันปั่นตรงนี้นะครับ ปั่นทำความสะอาดนะครับเราจะหยอดน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะปั่นนะครับ ปั่นรูมันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเศษที่มันหลงค้างอยู่ในรูนะครับ เราใช้ไม้จิ้มฟัน ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ปั่นนะครับ ถ้าถ้าเราใช้ เหล็กนะครับ มันจะทำให้ รูมันขยายนะครับเราใช้ไม้จิ้มฟันนะครับมันจะอ่อน ปั่นไปปั่นให้มันพอมันสะอาดนะครับ นี่ครับผม รูมันจะได้สะอาดนะครับผม แล้วก็จะเป่านะครับ ใช้ไม้นะครับ ตัวนี้มันจะ ถ้าเป็นรอยแล้วน้ำมันจะไม่อยู่ครับ นี่ครับผม ตอนนี้เศษที่มันค้างอยู่ข้างในนะครับตอนแรกมันจะมีเศษค้างอยู่ข้างในนะครับ เราก็ได้ทำการ เป่าออกแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น รูน้ำมันเข้านะครับ รูน้ำมันเข้าไปในตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเข็มตัวนี้นะครับปิดไว้นะครับ ถ้าเข็มตัวนี้มันปิดแล้วไม่อยู่นะครับน้ำมันจะไหล ไหลท่วมนะครับท่วมคาบูนะครับ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับ ถ้าน้ำมันปิดถ้าเข็มตัวนี้ปิดไม่อยู่น้ำมันจะไหลไหลท่วมท่วมคาบูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ อันนี้มันจะมีลูกศรอยู่นะครับลูกศร ลูกศรมันมัน มันให้ตั้งอย่างนี้นะครับ เอ่อมันให้ อันนี้ ทางอันนี้น้ำมันเข้านะครับน้ำมันเข้าทางนี้นะครับน้ำมันน้ำมันออกทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดต่อตรงนี้เลยนะครับ ตัดต่อตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีที่วางนะครับเราจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อใส่ตรงนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ตัวกรองน้ำมันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันจะมีลูกศรชี้ลงนะครับชี้มาทางนี้นะครับ อันนี้ท่อทางเข้านะครับ ทางเข้า นะครับ ลูกศรมันชี้มาทางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ท่อทางออกนะครับ ออกมาทางนี้นะครับ อันนี้จะเข้าที่คาบูนะครับ เดี๋ยวเราจะร้อย ร้อยเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราจะซุกไว้ข้างในนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา นะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวจะประกอบคาบูเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เอ่อเมื่อเราได้ใส่กรอง น้ำมันแล้วนะครับ กรองน้ำมันแล้วนะครับ เราก็จะมาดัดแก้ไขตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือว่า เราจะให้ลูกลอยตัวนี้นะครับ มันต่ำลงนิดนึงนะครับ เราแก้ไขโดยการ หาอลูมิเนียมบางๆนะครับ พันตรงนี้ไว้นะครับ พันไว้หนึ่งรอบนะครับ นะครับ เราใช้อลูมิเนียมจากตรงนี้นะครับ จากขวดเอ้ยจาก ตัวน้ำอัดลมนี่นะครับ มันจะบางๆนะครับอลูมิเนียมบางๆ แล้วก็ตัดออกมานะครับ ตัดออกมาแล้วก็มาม้วนเป็นกลมๆนะครับ ม้วนเป็นแบนๆนะครับ แล้วก็ซุกเข้าไปในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซุกไว้ตรงนี้นะครับ แค่ชั้นเดียวพอนะครับ ถ้าถ้ามันหนามากเดี๋ยวน้ำมันมันจะเอ่อ น้อยเกินไปมันจะเร่งสะดุดนะครับ เราก็พันไว้หนึ่งชั้นนะครับ เพื่อเอ่อเสริมตรงนี้ให้มัน เอ่อต่ำลงต่ำลงให้ระดับน้ำมันมันต่ำลงนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้อยู่นะครับ พันไว้แค่รอบเดียวพอนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ระดับน้ำมันมันต่ำลงนิดนึงนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะแก้ไปทีเดียวเลยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขวดอลูมิเนียมนะครับ ของที่เป็นน้ำอัดลมนะครับผม เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราเสริมแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับนะครับ เสริมตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะทำให้ระดับน้ำมันระดับน้ำมันนะครับ มันจะ ต่ำลงนิดนึงนะครับ มันจะไม่สูงมากนะครับ นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็แก้ไขไปพร้อมพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จอดทิ้งไว้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น อันนี้ครับ ตัวนี้เป็น ท่อระบายนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่มีน้ำมันนะครับ น่าจะโอเค น่าจะ work อยู่นะครับ ไม่มีน้ำมันไหลนะครับ เบื้องต้นนะครับ น่าจะเป็นที่กรองเอ่อน้ำมันมันไม่สะอาดนะครับ เข้ามา เข้ามาตรงท่อน้ำมันนะครับทำให้เข็มมันปิดไม่สนิทนะครับ ตอนนี้เราล้างล้างคาบูแล้วก็ใส่กรองก็ซอกกรองน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม สตาร์ทก็โอเคนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้น้ำมันเราได้ลองไว้แล้วนะครับ มันก็ยังไม่มีไหลนะครับ ครับ เราก็จะลองไว้นี้สักก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะไหลไหมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ